สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยแล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ เขาจะกลับมาไหมกลับมาเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวมาลองดูไพ่กันเนาะมีการ์ด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เลือกกองที่ 1 คือใบนี้นะคะ กองที่ 2 3 เลือกได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาคนนั้นจะกลับมาไหมนะคะ เริ่มเลยนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็เมถุน นะคะ ตัวนี้น่าจะ มีกรกฎนะคะ หรือมีอะไรที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ถามว่าตัวเขาคนนี้นะคะ จะวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณอีกไหม ตามไพ่เนี่ย ต่างคนต่างเขาเรียกอะไรนะ เรื่องนี้มันจบแล้วนะคะ ตัวคุณกับเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต่างคนต่างเดิน เดินในทางคนละทางแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ ต่างคนต่างแยกทางกันเดินแล้วอะค่ะ ในอนาคตอาจจะมีโอกาสได้วนกลับมาเจอกัน แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่ถ้าตอนเนี้ยตามที่เคได้ energy จากไพ่ขอตอบว่าเขาจะไม่วนกลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่มี chemistry หรือว่าไม่มีความรักไม่มี passion อยู่ในนั้นแล้วนะคะ ขอให้เริ่มใหม่แบบนั้นจะดีกว่านะคะ แล้วถ้าตัวคุณเนี่ย heal จากเรื่องของเขาได้นะคะ ภายในประมาณช่วงปีใหม่นะคะ หรือว่าช่วงมกราคมหรือช่วงเดือนธันวาคมนะคะ นับจากนี้นะคะ หรือประมาณ 9 สัปดาห์ 10 สัปดาห์นับจากนี้เนี่ย คุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่ เลือกกองที่2นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศี พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น สิงห์นะคะ ถ้าถามว่าตัวเขาจะวนกลับมาไหมกลับมาแน่นอนนะคะ แล้วก็จะกลับมาขอโอกาสขอคืนดีขอโทษ ปรับความเข้าใจอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ขอโอกาสในการแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปไม่ว่าเขาจะนอกใจหรือว่าเขาไปเลือกคนอื่น หรือเขาแบบให้คุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย คือเร็วๆนี้เขาจะกลับมานะคะ ให้เต็มที่คือไม่เกิน1เดือนหรือไม่เกิน3เดือนนะคะ หรือช่วงประมาณเดือนกันยาเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตัวคนคนนี้จะกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ หรือคนที่เลือกการใบนี้เนาะ คุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์นะคะ พฤษภ มังกรกันนะคะ แล้วก็ ตุลเมถุน นะคะ ถามว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกไหม เขาจะกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตามไพ่อ่ะ คือ เขาอยากกลับมานะ แต่เขาไม่แน่ใจว่า ตัวเองยังชอบคุณอยู่ไหมยังรักคุณอยู่หรือเปล่า คืออยากกลับมาอาจจะด้วยเพราะความผูกพันหรือความเคยชินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาไม่รู้ด้วยว่าตัวคุณน่ะ คุณอยากให้เขากลับมาในชีวิตคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับเป็นไพ่แบบ ไม่รู้ไม่แน่ใจอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นน่ะ คนที่เลือกกองนี้คำตอบคือ 50-50 นะคะ เขาอาจจะกลับมาหรืออาจจะยังไม่กลับมาในตอนนี้ก็ได้ แต่เครู้สึกว่าคนที่เลือกกองนี้ยังไงก็มีโอกาสได้พูดคุยกันอีก อย่างน้อยถ้าไม่ได้เจอหน้าต้องได้คุยกันผ่านโลกออนไลน์แน่นอนนะคะ ถ้าคุณยังอยากให้เขากลับมา ยังอยากมีเขาในชีวิต คุณส่งสัญญาณนะ ว่าคุณยังรอเขาหรืออะไรเงี้ย หรือทักไปก่อนก็ได้นะคะ ลองดูนะ เพราะว่าตัวเขาไม่แน่ใจว่า เขายังรักคุณอยู่ไหม หรือมันเป็นแค่ความผูกพัน ความเคยชินที่มีกันและกันนะคะ แล้วก็ตัวเขาไม่แน่ใจว่าคุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ลองดูนะ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย